สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranrom Coin Channel นะครับช่องนี้รับซื้อเหรียญก็หลักๆเหมือนเช่นเคยนะครับเน้นรับซื้อเหรียญตามรายการที่ทางช่องทำคลิปนะครับมีเหรียญ แบบที่ผมรับซื้อนะครับสามารถติดต่อได้นะครับติดต่อได้ทักได้ตอบกลับนะครับเน้นติดต่อทาง ไลน์ เท่านั้นนะครับ ไลน์ ID ตรงนี้นะครับ ไลน์ แอดนะครับแอดมาได้นะครับหรือว่าจะสแกน QR Code ก็ได้นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาประกาศรับซื้อเหรียญนะครับแต่ว่าไม่ได้เป็นเหรียญธรรมดานะครับซื้อหลักพันนะครับสวยๆซื้อ 1,500 นะครับ เหรียญละนะครับสวยๆซื้อเหรียญละ 1,500 นะครับมีหลากหลายรุ่นนะครับเอาแบบนี้ดีกว่าพบเจอได้ในเกือบทุกรุ่นนะครับทุกรุ่นทุกชนิดเหรียญนะครับใครมีเหรียญในลักษณะแบบที่ผมจะให้ดูนะครับผมรับซื้อขอสวยๆนะครับผมเน้นเหรียญสวยเพราะว่าผมต้องการ จะส่งเกรดนะครับส่งเกรดคืออะไรเดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้รับทราบกันนะครับยกตัวอย่างนะครับผมขอเอาเหรียญนี้เป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับเหรียญ50 สตางค์รวงข้าวนะครับอันนี้ก็คือเหรียญ แบบปกตินะครับนี่นะครับลักษณะสวยงามแบบนี้ก็ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับอันนี้คือแบบปกตินะครับก็จะเป็นสวยงามนะครับแบบนี้เดี๋ยวมาดูแบบที่ผมรับซื้อนะครับผมต้องการรับซื้อแบบนี้นะครับ ตอนนี้นะครับกระแส ก็มีอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ว่าด้วยที่ผมต้องการหาเหรียญส่งเกรดนะครับอันนี้แสงมันจะสะท้อนหน่อยนะครับ นี่นะครับเหรียญในกลุ่มนี้นะครับก็เหมือนกับเหรียญปั๊มเคลื่อนนะครับเหรียญปั๊มไม่ตรงบล็อกนะครับ นี่นะครับ ทางศัพท์ของยังไงทางศัพท์เชิงวิชาการหน่อยนะครับก็จะเรียกประมาณว่าแบบนี้นะครับ mint error นะครับ off center นะครับก็คือไม่ได้ center นะครับอันนี้ก็คือชัดเจนนะครับ mint error off center นะครับแล้วก็จะอยู่ที่แบบ off center ไม่ได้ศูนย์กลางกี่เปอร์เซ็นต์นะครับเหมือนถ้าประมาณนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ 20% นะครับก็คือไม่ได้ center 20% นะครับเหรียญ ขอใช้คำว่า เหรียญปั๊มไม่ตรงแล้วกันนะครับปั๊มเคลื่อนแล้วกันนะครับเนี่ยใครมีเหรียญปั๊มเคลื่อนแบบนี้นะครับเน้นสวยๆนะครับทำไมถึงต้องการสวยนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดสวยๆนะครับเหรียญสวยๆมันจะติด MS นะครับ MS ก็คือเป็นค่าระดับ ที่มีค่า 60 ขึ้นไปนะครับถ้าเกิดว่าต่ำกว่า 60 นะครับก็จะเป็นAU นะครับแต่ว่าถ้าเป็น MS ก็คือจะโอเคนะครับก็คือจะสวยจะได้ราคานะครับอันนี้คือพอเข้าใจนะครับซื้อเหรียญสวยนะครับแบบนี้ซื้อ 1,500 นะครับเนี่ย ถ้าเคลื่อนประมาณเนี้ยนะครับ 20% นะครับ Off center 20% นะครับเน้นสวยนะครับเน้นสวยนะครับถ้าเกิดว่าไม่สวยผ่านใช้อ่ะไม่ถึงพันนะครับหลักร้อยนะครับ400 500 600จะอยู่ประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆอันนี้คือทำความเข้าใจชัดเจนนะครับว่า เหรียญที่ผมรับซื้อหลักพันเหรียญละ 1,500 เป็นแบบไหนนะครับ ประมาณไม่ต่ำกว่า 20% นะครับอันนี้ก็คือ 20% นะครับจะอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็เอาง่ายๆอ่ะ UNC นะครับไม่ผ่านการใช้งานนะครับเป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้งานนะครับ Error แล้วก็ไม่ผ่านการใช้งานแบบนี้นะครับซื้อนะครับนี่นะครับ อันนี้ก็ไม่ผ่านการใช้งานนะครับดูผิวนะครับ เห็นไหมครับ ลืมให้ดูด้านหลังนะครับ อันนี้เป็นรุ่นของเรือหงส์นะครับเหมือนที่ผมบอกตอนต้นนะครับ มีพบเจอในหลากหลายรุ่นนะครับหลายๆท่านก็น่าจะเคยเห็นใน1 บาทตาแผ่นดิน1 บาทครุฑนะครับ1 บาทหลังวัดหรือแม้กระทั่งแต่1 บาท5 บาท5 บาทครุฑเฉียงนะครับก็มีให้เห็นนะครับในลักษณะของ mint error นะครับ off center นะครับพูดภาษาอังกฤษจะง่ายกว่านะครับเพราะว่ามันเป็นทางการนะครับเดี๋ยวขออนุญาตพูดเป็นภาษาอังกฤษนะครับตัวนี้นะครับ mint error นะครับ off center นะครับเป็นที่เข้าใจกันนะครับจะได้แบบ ศึกษาแล้วก็ฝึกไปด้วยนะครับว่าอ๋อ mint error นะครับเป็นเหรียญ error off center ก็คือแบบนี้นะครับเป็นเหรียญลักษณะของการ ไม่ได้ center ตกบล็อกหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับเรามาใช้คำนี้กันดีกว่านะครับเพื่อเป็นแบบ ออกจะสากลสักหน่อยนะครับนี่นะครับถ้าผมบอกว่า mint error off center นะครับหลายๆท่านต้องเข้าใจนะครับว่าเป็นแบบนี้นะครับก็คือ มาแบบนี้บ้างก็ดีนะครับเราจะได้แบบอัปเดตนะครับเพราะว่าวงการเหรียญอ่ะ มันไม่ได้เล่นกันแค่ประเทศไทยประเทศเดียวนะครับเป็นสากลทั่วโลกนะครับเป็นสากลทั่วโลกนะครับถ้าบอกว่า mint error off center นะครับ เราไปเมืองนอกเขาก็รู้นะครับสำหรับกลุ่มคนเล่นเหรียญนะครับก็คือมันเป็นสากลมากกว่านะครับพูดแบบนี้ดีกว่านะครับนี่นะครับถ้าใครมี mint error off center นะครับรุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับสภาพ UNC ทักมานะครับทักมาแล้วผมจะตอบกลับนะครับไม่ใช่ทักมาแล้วก็หายนะครับทักมาแล้วผมจะตอบกลับนะครับเน้นนะครับขอสวยๆนะครับผมต้องการ MS นะครับถ้ามีสวยๆลองส่งมาดูนะครับก็ราคาก็คือต้องสู้กันนะครับก็คือมาคุยราคากันได้นะครับนี่นะครับขอเป็น MS นะครับ MS ก็คือ ไม่ผ่านการใช้งานแบบนี้นะครับนี่นะครับเหรียญนี้ได้มาแล้วนะครับเหรียญนี้ติด MS เดี๋ยวมาลุ้นเหรียญนี้กันนะครับว่า จะได้เท่าไหร่นะครับก็คือช่วงนี้คือจะแบบ ยังไงอ่ะ อยากหาเหรียญส่งเกรดนะครับอยากเก็บแบบนี้นะครับอยากเก็บในตลับสวยๆแบบนี้นะครับก็คือใครมีก็ส่งรูปมาได้นะครับซื้อจริงนะครับอันนี้คือจุดประสงค์ก็คือซื้อไปออกเกรดนะครับ ซื้อจริงแน่นอนนะครับใครมีเหรียญก็ทักมาได้นะครับตามช่องทาง ที่ผมแจ้งไว้ให้นะครับแล้วก็มีเหรียญตามแบบที่ผมรับซื้อก็คือรับซื้อนะครับ นี่นะครับก็ พบเจอได้ทุกรุ่นนะครับเดี๋ยวผมค่อยทำคลิปรีวิวรุ่นอื่นๆให้เพื่อนๆดูดีกว่านะครับเพราะว่าหลายๆท่านอาจจะยังนึกภาพไม่ออกนะครับแต่ว่าถ้าเห็นแบบเนี้ยก็คืออ๋อเรือหงส์ชัดเจนนะครับเรือหงส์ชัดเจนนี่เป็นแบบนี้ชัดเจนมีเหรียญจริงให้ดูนะครับรวงข้าวอ๋อรวงข้าวก็ชัดเจนลักษณะแบบนี้นะครับมีเหรียญจริงให้ดูด้วยนะครับแต่ว่าเหรียญ1บาทครุฑเหรียญอื่นๆเดี๋ยวผมจะหารูปมาทำคลิปให้รับชมกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับเจอกันคลิปต่อไปกับ Saranrom Coin Channel คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ